เหตุผลที่ทำไมคุณต้องไม่พลาด MuTeLuv ตอนเจ้าแม่ตัวแม่
ไปมูกันไหมล่ะ
on air ให้ติดตามกันแล้วสำหรับซีรีส์ตอนใหม่ของจักรวาล MuTeLuv ที่ตอนนี้เสนอในตอนที่มีชื่อเก๋ๆว่าเจ้าแม่ตัวแม่ จะพาแฟนซีรีส์ไปเจอกับแก๊งอินฟลูเอนเซอร์ที่มูจนได้เรื่อง แต่ก่อนจะไปติดตามไม่พลาดขอเปิดเหตุผลที่ทำไมคุณต้องไม่พลาด MuTeLuv ตอนเจ้าแม่ตัวแม่ 1. ปอมแปมนิติก๊อฟกิติพัฒน์ comeback งานแสดงกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง เรียกว่าแค่เห็นชื่อก็การันตีความฮาแล้วสำหรับ 2 พิธีกรสายปล่อยมุก ที่ครั้งนี้ comeback งานแสดงกับบทบาทของอีดิทและก็เม็ดทับทิม 2. เสื้อผ้าหน้าผมจัดแน่นจัดเต็มทั้งเรื่อง ด้วยชื่อตอนเจ้าแม่ตัวแม่ หลายคนคงต้องรู้แล้วว่าจะรวมเอาบรรดาตัวแม่แก๊งอินฟูเอาไว้ในเรื่อง แน่นอนว่าครั้งนี้จะธรรมดาไม่ได้ จะต้องจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม รับรองว่าแฟนๆ จะต้องประทับใจในความจึ้งของพวกเธอแน่ๆ 3. นีโอไตร กับลุคใหม่หวานเจี๊ยบ เชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะ จะทำให้แฟนคลับของหนุ่มนีโอต้องว้าว เพราะเขาสวมบทแคทรีนาแถมยังโดนเจ้าแม่สิงในเรื่องอีกด้วย รับรองว่าต้องมีซีนสุดปังออกมาให้แฟนคลับของหนุ่มนีโอได้ทึ่งแน่นอน 4. สะท้อนสังคมแบบขั้นสุด
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าศักดิ์สิทธิ์จริง
ศรัทธาไงจ๊ะ ว้ายขึ้นจริงด้วยมึงจะครบแสนแล้วอะ
เรียกว่ายุคนี้ยอดไลค์ยอดติดตามกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญของเหล่าอินฟูไปแล้ว สะท้อนให้เห็นแบบชัดเจนถึงการยอมแลกอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะได้ยอดต่างๆมา นับว่าแฟนซีรีส์จะได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้อย่างแน่นอน สามารถติดตาม MuTeLuv ตอนเจ้าแม่ตัวแม่ ผ่านทางแอปพลิเคชัน TrueVisionsNow ได้เช่นเคยค่ะ